สวัสดีค่ะ ลิตาค่ะ ตอนนี้นะคะลิตาก็ทำงานอยู่เบื้องหลังนะคะ ตอนนี้รับบทบาทเป็นโปรดิวเซอร์ค่ะ ก็เลยทำให้ลิตาเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเจอแสงแดดเยอะมาก แล้วก็บวกกับตอนนี้นะคะ อายุลิตาเนี่ยเลย ยี่สิบห้า ไปแล้วค่ะทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับริ้วรอยเยอะมาก โดยเฉพาะบริเวณเอ่อหว่างคิ้วนะคะ แล้วก็ตีนกา ซึ่งสิ่งที่เราจะทำวันนี้นะคะ ก็คือเป็นการฉีดโบท็อกซ์ลดริ้วรอยค่ะ คุณหมอก็เลยแนะนำเทคนิคพิเศษของคุณหมอมาค่ะ ที่จะทำให้เราสามารถยิ้มได้อย่างเป็นธรรมชาติถึงแม้ว่าเราจะเพิ่งฉีดโบท็อกซ์มา ตอนนี้นะคะลิตาก็ฉีดเสร็จแล้วค่ะ ใช้เวลาเร็วมาก คุณหมอฉีดเร็วมากลิตารู้สึกว่ารวมเวลาทั้งหมดเนี่ยน่าจะไม่เกิน ห้า นาทีรวมประคบน้ำแข็งด้วย คุณหมอเทคนิคการฉีดดีมาก มือเบาเบาเลย ไม่มีน้ำตาสักหยดวันนี้ดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจที่ฉีดโบท็อกซ์แล้วก็คุณหมอฝีมือดีมากๆ อยู่ก็แนะนำที่นี่เลยค่ะ Patrawut Clinic ค่ะ